สวัสดีทุกคนเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาลองชิมชีสลมควัน
ครับผม
อันนี้น่าจะใช่ชีสลมควันเนาะก็ลองกินกัน อร่อยมากอ่ะ คือมันไม่ได้รสชาติอะไรเลยแต่มันได้แค่ความสวีท กับมันแล้วก็มีนัวๆคือแบบ เข้ากันมากอะ เราสงสัยมานานแล้วตรงนี้มันมีไว้เพื่ออะไร เดี๋ยวต้องลองชิมตรงนี้แล้วว่ารสชาติยังไง ตรงเนี้ย เสียน้ำตาลอะ เหมือนไส้กรอกมากแต่ว่ามันเป็นเหมือนไส้กรอกลมควันเลยเนาะ คือหยุดกินไม่ได้แล้วตอนนี้กำลังจะหมดด้วย <coughs> มาหาซื้อที่Asawin Grand นะคะ เป็นโรงแรม ยังไม่รู้นะคะว่า จะเป็น อาหารแบบนี้ทุกวันไหม แต่เราว่า ไม่ใช่แน่นอน นี่ ชิ้นใหญ่ ตรงนี้จะแข็งก็เถอะแต่อร่อย รีแอคตอนนี้ก็คืออร่อยมาก ลองกินแค่นี้กับ ตรงสีน้ำตาลน่ะคือแบบ เหมือนไส้กรอกที่ย่างใหม่ๆเดี๋ยวเรามาลองกินตรงนี้กันนะ มันก็เหมือนชีสธรรมดานะ อร่อยมาก บ๊ายบาย